เขินอ่ะ จับแล้วนะ
ใช้กล้องดูดาวไว้เอง
อืม เบล
จะจับแล้ว
เอาไปแล้ว
อี
อย่า แม่งทำมือก็น่ากลัวเลยเว้ย
โล
เอ้ย ไอ้นี่มีทีเล่นทีจริงด้วย มึงคิดได้ไงว่าจับมือเขาเนี่ยนะ
แม่งห่างไปสองหมากยิ้ม
เป็นยังไงวะหมอ
จับให้ดีนะข้างล่างเขาก็ลุ้นกัน
แสดงว่าเขาก็รอให้จับอยู่สิ
ไม่จำเป็นไม่ต้องพูด
นี่ ได้แล้ว มืออยู่นี่เอง
ไอ้นี่ยังสอนอีกเยอะเลยเนี่ย
เบล เดี๋ยววันนี้เป็นวันเข้าเรือนหอของเราคืนแรกนะเดี๋ยวพี่ขอจูบมือหน่อย ให้เบลพอดี
ไหนจะจูบมือที่อื่นไม่ได้
อย่าไปขัด
เดี๋ยวดูที่เลขอะไร
ขัดทำไมเดี๋ยวอาดินออกมา โอ้ จะทำอะไรก็ทำ เก่งเยี่ยวเหนียวหมดแล้ว
พี่จูบแล้วนะ
ว่าจะเยี่ยมเหนียว
เบลยี อ้าว โธ่ เบลยีไม่ต้องเขินพี่หรอกขอจูบมือแค่นี้จูบไม่ได้เหรอ
กูว่ามึงขับ
ไม่เป็นไร
กูว่ามึง กลับไปบ้านไปเอาหนังเอ็กมาให้เขาดูไป
นอนดี
กูว่าไม่มันเลยว่ะเรื่องเนี้ย
ๆนอนดี
ว่ามันยุ่มยำยุ่มยำนะ
ๆอ่ะ
ใครจะเหมือนผัวมึงล่ะ
เอาไอ้ห่า
ข้างนอกเสือกเข้ามาข้างในนะมึง
เหมือนผัวเขาเครื่อง 4,500 เหยียบมือพอมือพอมือพอ
ไม่เป็นไรไม่จูบมือก็ได้ เดี๋ยวพี่ทำอย่างอื่นดีกว่า ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอกอดหน่อย เดี๋ยวเปลพี่ขอกอดหน่อย
กูยืนตะคริวจะขึ้นแล้วเนี่ย มึงยังไม่ทำอะไรเลย
ไหนเงี้ยงอะไรเนี่ย
นี่ถ้าเป็นพวกไอ้บิ๊กไอ้เอสไอ้ออสนี่เรียบไปแล้วเนี่ย
เปล ทำไมแขนมันใหญ่อย่างนี้ กินอะไรกันเนี่ย
แขน
เอาพี่ก่อนหน่อย
ทำไมละ
พี่ก่อนเลยนะพี่เขายิง ไม่จูบมือแล้วก่อนดีกว่าหนึ่ง สอง
กอดเลย
สามเฮ้ย
แม่งกินเหล้าเยอะไปปะวะ
ไอ้หาไม่ช่ำชองเหมือนมนลักเลยนะ
ลามมาคูแล้วนะพี่
ยังเนี่ยเป็นกูหน่อยไม่ได้ป่านนี้กูอาบน้ำไปรอบไป
โอ้โห ไม่มี
มึงอ่ะ
กอดก็ไม่ได้จูบมือก็ไม่ได้ ดังนั้นพี่ขอครั้งสุดท้ายแล้วนะขอพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จูบหน้าผากเลยแล้วกัน ไม่จูบมือแล้วนะอันนี้
มันคิดยังไงว่าจะจูบหน้าผากอะฮะ
พี่ขอจูบหน้าผากเลยนะ
โจ๊ะ
ต้องตบให้ชาก่อน
ลองดูว่าสุกกำลังกินหรือเปล่า
แม่
ต้นนั้นไม่ใช่แตงโม
มีทำความสะอาดโพรงจมูกด้วย สั่งขี้มูกบ้างระวัง
โอ้
เหนื่อยใจจริง
เบล
สงสัยคืนนี้กูต้องพาไป1,500ซะมั้ง
เอสมาเล่นให้น้องดูวะ
เบล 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 เบลตายแล้ว
ยังไม่ตาย
มันไม่รู้สึกอะไรเลย เบล พี่มาหาแล้ว เล่นตัวใช่ไหม ได้ เล่นตัวมากเท่งั้น พี่ชายสุริยะ จะมอบความเป็นผัวให้กับเธอเดี๋ยวนี้แม่ผู้หญิง
เอาแล้ว หวังจะทิ้ง